บรรยากาศอบอุ่นในช่วงเย็นของครอบครัว ได้มาร่วมรับประทานหมูกระทะด้วยกันที่ร้าน สุข พอ ดี จังหวัดนราธิวาส ทุกคนกำลังนั่งล้อมวงรอบเตาหมูกระทะที่กำลังเดือดปุดๆ เต็มไปด้วยผักสด เนื้อหมูผัก และอาหารเครื่องเคียงอย่างพร้อมหน้า บนโต๊ะมีเมนูหลากหลาย ทั้งน้ำจิ้มรสเด็ด ผักสดเส้น และของทานเล่น เสียงพูดคุยและเสียงหัวเราะเบาๆ ทำให้บรรยากาศดูผ่อนคลาย อบอุ่น และเป็นกันเองมากยิ่งขึ้น ผู้ใหญ่ในบ้านตักอาหารให้กันด้วยความห่วงใย บางคนกำลังย่าง บางคนกำลังกินช้าๆ พร้อมจิบเครื่องดื่มเย็นๆ และพูดคุยถึงเรื่องราวในชีวิตประจำวัน คุณยายของเราอายุ 93 ปี มีความสุขในบรรยากาศนอกบ้าน ล้อมรอบด้วยคุณลูกคุณหลาน อาหารร้อนๆ ขอแนะนำร้าน สุข พอ ดี บรรยากาศยามค่ำที่ถนนนคร ตำบลบางนาค อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาส แวะชวนชิมได้คะ ร้านตั้งอยู่ในโซนเปิดโล่ง รับลมเย็นสบาย รายล้อมด้วยต้นไม้สีเขียว ทำให้มื้อเย็นนี้เต็มไปด้วยความสุข ความผูกพัน และความหมายที่เรียบง่าย มื้อค่ำวันนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของอาหาร แต่เป็นช่วงเวลาที่ได้ใช้ร่วมกันของคนในครอบครัว
รายการนี้มีเพื่อคุณที่นราธิวาส Film Channel รายการนี้